สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันอีกครั้งครับ ในเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณครับพี่น้องป้องปาย พาพี่น้องมาเบิ่งความเป็นธรรมชาติ ของดงกล้วย มาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ถือว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้ไปพักเนาะ แสดงอยู่บ่ไกล ได้ไปพักอยู่บ้าน จากบ้านมาสังขะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณราวๆชั่วโมง ประมาณนั้นครับพี่น้อง ในระยะในการเดินทาง หลังจากมื้ออื่นก็สิได้เข้ากทมกรุงเทพปริมณฑล สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เรื่องราวต่างๆครับ มันผ่านพ้นมื้อลอยกระทง หลายผู้หลายคนกะเว้า กะว่าคอมเมนต์ต่างๆ ส่งไปให้ผู้บริหารงานครับ เพราะว่าผู้บริหารเพิ่นก็เพิ่งลงไป เพิ่นยังทันได้มีเวลาเว้า ยังทันได้มีเวลาเจรจา ยังบ่ทันมีเวลาประชุม เพิ่นลงไปเพิ่นนัดประชุม แต่ว่าเวลามันบ่เอื้ออำนวยครับ หลังจากที่ลำเพลินโชว์มื้อวานกว่าสิสิได้แสดง ตั้งเวทีก็เกือบสี่โมงแลง เกือบสิบ่ทันครับ มันเกิดเหตุฉุกเฉิน เนื่องจากรถลำโพงติดหล่ม ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงกว่าสิกู้รถลำโพงขึ้นมาได้ กว่าสิตั้งเวที สถานที่ก็บ่เอื้อเอื้ออำนวยให้กับบุคลากรที่สิมานั่ง มานั่งโฮมกันว่าซั่นเถาะ เป็นสถานที่จำกัด คับแคบอัตคัด ดังนั้นพี่พี่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะรอลุ้นครับ รอลุ้นแล้วก็ทำใจ กับสิ่งที่มันสิเกิดขึ้นในอนาคต จั่งใดก็ตามครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผมเชื่อว่าหลายผู้หลายคนบ่ถิ่มลูกสาวแน่นอนครับ คำว่าลูกนั่นก็คือลูกครับ ผู้บริหารเพิ่นก็แยกแยะได้ครับ แยกแยะ ตัดปัญหาเรื่องอคติทั้งสี่ บ่ว่าบ่ได้ลำเอียงเพราะรัก บ่ได้ลำเอียงเพราะหลง บ่ได้ลำเอียงเพราะกลัว บ่ได้ลำเอียงเพราะอามิสสินจ้างอิหยังต่างๆ บ่ได้ลำเอียงเพราะเขา ผู้นำเพิ่นก็มี มีบรรทัดฐานในการเป็นผู้นำ เรื่องบางเรื่องผู้นำ ผู้นำขนาดใหญ่ เจ้าของหัวหน้าหรือเจ้าของบริษัท บ่ได้ลงไปเองครับ บางเรื่องต้องลงไปเอง เพราะเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ แม่นหยังจังมีการประชุมกันอยู่เนืองๆครับ มันเข้าอยู่ในหลักสานีนีนิยธรรมเจ็ด สารานิยธรรมเจ็ด คือมันประชุมกันเนืองนิดครับ การประชุมกันเนืองๆเนี่ยทุกอาทิตย์ก็สิได้ถกเรื่องปัญหาอิหยังที่มันเกิดขึ้น ปัญหาอิหยังมันสมควรแก้ไข ผู้ใดมีอิหยังคับข้องหมองใจก็ให้เว้าออกมา เพื่องานมันสิได้สมูท มันสิได้เดินไปต่อได้อย่างสะดวกสบาย บ่มีอิหยังคับคาใจ ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานด้วยความคับแค้นใจ มันบ่ม่วนครับ มันบ่ม่วนทั้งโตผู้เฮ็ด มันบ่ม่วนทั้ง เอ่อ ผู้ว่าจ้าง ลูกทีมก็คือลูก ลูก ลูกน้อง คือคนงานนั่นแหละครับ เจ้าของบริษัทเป็นคนว่าจ้างให้มาทำงาน เสียเงินให้มาทำงาน ถ้าผู้ใดบ่ฮักในงาน บ่ฮักในองค์กร ยิ่ง ยิ่งบ่ฮักในโตลูกสาวหัวหน้าแล้ว แบบนี้ครับ การทำงานมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ ที่สิเฮ็ดงานออกมาได้ดี เพราะหยังครับ เพราะความอิจฉา เพราะความริษยา คือบ่ได้เป็นคือเขา คือบ่เด่นคือเขา หัวหน้าคือบ่ยก คือบ่ย้องคือเขา เพราะบาง บางคนก็แยกแยะบ่ออกว่าเจ้าของอยู่ในตำแหน่งอะไร แล้วลูกสาวหัวหน้าวงอยู่ในตำแหน่งอะไร คือยัง ยังแยกแยะบ่ออก ใช้สมองคิดบ่ทันเป็น คิดบ่ทันได้ หรือบางคนอายุหลายแล้วก็ตาม ก็ยังแยกแยะบ่ออกว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนบ่ดี บางทีบางครั้ง อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ อายุไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนดีเสมอไป แต่การกระทำต่างหากครับที่สิบ่งบอกว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี อายุบ่ได้สำคัญครับ อยู่ที่การวางตัว อายุหลายวางโตให้คนบ่น่าเคารพ เขาก็บ่เคารพแม่นบ่ล่ะครับ อายุน้อยแต่เฮ็ดงาน ทำตัวให้เป็นที่รัก เป็นที่พอใจ เป็นที่รักใคร่ของทุกคน เขาเห็นว่า เออ เด็กน้อยคนนี้เฮ็ดงานดีแท้ ฮู้จักหน้าที่ ฮู้จักความรับผิดชอบ บ่เกเรเกตุง มันก็เกิดความฮักเกิดขึ้นครับ สำหรับเด็กน้อยผู้อายุน้อย สิ่งที่สำคัญคือเรามาทำอะไร เรามาทำอะไรในองค์กร คือสำเนียกไว้ตลอดเวลาครับ เรามาอยู่เพื่ออะไร อันดับแรกก็คือเพื่อครอบครัว อันดับที่สองเพื่อความอยู่รอดขององค์กรครับ ถ้าบ่ฮักในงาน บ่ฮักในองค์กร มันก็ยากที่สิเจริญเติบโตในการงานที่เจ้าของเฮ็ด เจ้าของทำได้ครับ อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอาลัย สำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องราวเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล กับบรรยากาศลมวอยวอย แดดฮ้อนๆ พี่น้อง สบายดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ